โอ้ยวิน
เลี้ยงแถวว่ามันเฮ็ดละโงกคือกันบ้าน นักเรียนเข้าแถวเป็นน้องนึง
จ้า
มาเอาเห็ดไข่พี่ดอกงามนึงพี่เห็ดไข่เห็ดมัน ใส่กระตาเดียวครับบ่แม่นว่าเอาตาเดียว
น้องเนาะแต่ว่าฝนก็สิมาแล้วเนาะจ้าจ้า
อีกน้องนึง
จ้า
เป็นแปลนเลย อีกน้องนึง
งามๆเลยจ้าเห็ดก่อใหญ่เนาะจ้า
พี่บอ สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพอกับน้องหนึ่งกับไอ้วินเนาะจ้า
สวัสดีพญาแม่ใหญ่ลุงป้านะอาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพอกันกับเบาวิ่งกับน้องหนึ่งในเช้าวันที่เท่าไหร่น้องหนึ่งมัน
ในเสาร์วันที่28เดือนพฤศจิกายน2565ตรงกับวันพฤหัสเนาะจ้ามื้อนี้เนาะ
ครับวันนี้ก็อากาศ มืดครึ้มครับ4 โมงเช้าเลยครับนี่ฝน ซาๆก็เลยเข้ามานะครับฝนตกแต่ตี 4ตี 5นะครับ เอามาลุ้นกันเบิ่งครับพิกัดได้มื้อนี้
มาน้องจองนี่ละจ้า
มาน้องจองห้องไห้นะครับวันนี้ครับในเขตบ้านหนองแปนหมู่3ตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับไปลุ้นกันเบิ่งสิมีเฮ็ดหยังแน่ครับในสภาพอากาศ ฝนตกเย็นๆเนี่ยนี่ครับ เริ่มแรกเข้ามา
เห็นแล้วจ้าเห็ดเผึ่งไข่จ้า
เฮ็ดหยัง เริ่มแรกแหกมาน
เห็ดเผึ่งไข่เนาะจ้า จ้า เห็ดเผึ่งไข่แล้วก็มาเอาเห็ดก่อใหญ่จ้า เอาเห็ดก่อใหญ่อีกจ้าดอกงามๆเลยเนาะจ้า ค่ะเพิ่น
เห็ดก่อแล้วก็
เอาเห็ดละงูกเหลืองจ้า
เหลือจูมหนึ่งมื้อนี้
จ้า เอาเห็ดนาแลจ้า เอาอีกจ้าเห็ดนาแลจ้า ดอกใหญ่ๆแข็งๆขนาดฝนตกห่ำยังแข็งเลย จ้า อีกจ้าหนึ่งดอก บานงามอยู่จ้าบานแข็งดีอยู่จ้า มื้อนี้ก็เอามาเอาเห็ดนาแลคือเก่าเนาะจ้า ดอกงามก็มีอยู่จ้าดอกบานก็มีแน่เนาะจ้าตามอายุไขเพิ่นจ้า จ้า ล้างง่ายอยู่เด้จ้ะพี่น้องมันแข็งดีเนาะจ้ะเห็ดอันนี้ ถือฝนก็บ่เป็นหยัง จ้า อีกจ้ะ
ถือใบไม้ทับถมไว้
แม่น
เปิดใบไม้ออกหนึ่ง
จ้า
ก็เท่า
จ้าหรือว่าเห็ดองค์นกเนาะจ้าว่างั้นเอาเห็ดหน้าแล้จ้า เอาจุ่มเห็ดองค์นกจ้า เอาเห็ดหน้าแล้อีกจ้า อ้าวเห็ดหน้าแล้เรื่อยๆจ้า นี่วิน
ปีอีกหนึ่ง
ใช่วิน
นี่เลย
เอ้าน้องนึงไม่เห็นเห็นแต่ดอกใหญ่เพิ่น นี่ดอกนี้น้องนึงเห็นอยู่นี่ จ้าเอาอีกจ้า โอ้ยวินบ่เห็นเห็ดบ่
มืดครึ้มแห้งครับ
จ้าเอาเห็ดนาเลยอีกจ้า เอาเห็ดผึ่งไข่จูงงามๆจ้า โอ้ยเอาเห็ดกอใหญ่จ้าเพิ่นนะจ้าดอกเพิ่นโอ้ยกุญแจรถก็ลงมาล่ะพุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งแหน่ งามแห้งจ้า
อีกบ่ดอกหนึ่งอยู่พุ่นบ่ดอกหนึ่ง
จ้า
โอ้ยตูมใหญ่
นี่ไอ้วิน
แนมไปแดงจึงคืนเลย
ใส่นอขาบาด นี่งัดเอาคือเห็ดปวกนี่บู๊ยขาเพิ่น นะ
วันนี้เห็ดดอกใหญ่ว่าคือเครื่องตาไว้ บ่ได้ถ่ายเบิดสุดอกนะน้องหนึ่ง
<laughs> จ้า
ก็ไปเรื่อยๆครับพี่น้องก็ยังหลายเลยครับมื้อนี้ขนาดฝนตก สภาพอากาศตอนนี้ก็เกือบ5 โมงเช้าแล้วครับ 4:50 นี่แหละครับสภาพไม้เห็ดก่อดอกใหญ่ๆนะครับเนาะ ไปลุยกันต่อหนึ่งไปทางใดบัน
ไปจ้าขึ้นไปเทิงๆพุ่นละไอ้วินปะ
ไป ใกล้ดอกฝนเช้าแล้ว ยังไงหนึ่ง
ไอ้วินน้องหนึ่งเห็นเห็ดละโงกจ้า ละโงกขาวได้นี่
ผมเปิดหัวไว้แล้วครับเห็นบ่หนึ่ง
จ้ะ เอ้า
เอามาครับ
เห็ดเผิงไข่จ้ะ ไปเอาอีกไอ้วิน จูมตาหักเลยจ้า เห็ดเผิงไข่อีกจ้ะ
เห็ดเผิงไข่แล้วก็
เห็ดนาเลยต่อเนาะจ้ะ
หนึ่ง ถึงบ่
ขามเก็บเห็ดขามคอน
พี่อีก
ก็ยังจูงงามอยู่เนาะจ้ะ
ยังอีกบ่
ยังอีกอยู่จ้ะ จูงงามเพิ่นเนาะจ้า ยังจูงงามอยู่จ้ะ พอได้เล่มอยู่จ้ะเดี๋ยวเก็บใหม่เก็บเห็ดขามคอนเนาะจ้ะพี่น้องโอ้ยดอกนี้ใบใหม่ปกเพิ่นจ้ะ
มีไก่ค้อนได้บ่เปียก
เอาอีกจ้าเอาอีก
ถือหลอกหลังเหลมันออกขาวเลย
อ้าวเก็บมาเรื่อยๆเนาะจ้ะ
อีกหนึ่ง
นี่ไอ้วินเดี๋ยวน้องนึงจะเอาออกให้เบิ่งอีก นี่เด้ นี่จุ่มหนึ่ง
ใส่ตาเลย ไปทีละช็อตเนาะ
จ้า จ้า
ใส่อีกหนึ่ง
นี่เด้ไอ้วิน นี่เด้
เก็บเลย เปิดหนึ่ง
น้องใช่นกค่ะเพิ่น
เก็บแบบยายไปนำ ทีละช็อตนำเนาะน้องหนึ่ง
จ้า เห็ดผึ่งไข่จ้า
ดอกตะลิโตนเถอะเนาะ
จูมเพิ่นจ้า
ดอกงามก็ยังมีอยู่
เอาเห็ดกอใหญ่จ้า มีแต่ตูมงามๆเลยจ้า จ้า อันนี้จูมงามๆเลยจ้า มีแต่จุ่มๆเลยจ้า นี่จ้ะเห็ดกอใหญ่จ้า
เห็ดกอแล้วก็
เอาเห็ดนาแลจ้า
นาแลแล้วก็
เอาเห็ดกออีกจ้า ถือว่าจูมงามอยู่เนาะจ้าเนาะ ให้ราคาเพิ่น เอาอีกจ้าเห็ดกอใหญ่ จุ่มหนึ่งจ้า ฝากกกใหม่เนาะจ้า
อย่างหนึ่ง
เห็ดไข่ไอ้วิน
เกิดน้ำกันกับเห็ดกอเลยครับ มีอีกหนึ่ง
งามๆเลยจ้าเห็ดก่อใหญ่เนาะจ้า เห็ดนาแลจ้า
มองเอาหมู่บ้านไปท่านหอดอยู่เนาะ
จ้า
นาเลแล้วก็
เห็ดกอจ้า จุ่มหนึ่งเนาะจ้าเนาะ ฝ่าห่องละบาดนี้ <laughs> อย่าฝ่าเด้อ
พี่น้องนึง
จ้า
มาเอาเห็ดไข่พี่ดอกงามนึงพี่ เห็ดไข่เห็ดมัน
ดอกสวยๆเลยจ้า
พูดครับ ฝ่าห้อง
ฝ่าห้อง
ทางทิศตะวันตกพุ่นนะครับ แล้วจังหน่อยกับออกเมื่อแล้วเนาะน้องนึง
จ้า
คือมาอีกแล้วครับพุ่น เขามามองมือว่านละบาดมาเห็ดหน้าเหลเห็ดหยังเลยหัน
เห็ดหน้าแล บักหลายเลยพูดเป็นซ่อนเลย หายอย่างหลายอยู่ไอ้วิน
ดอกงามๆจะน่าเนาะ
น้องหนึ่งว่าแต่สิเบิดละติเนาะ ดอกงามๆพอดีพอดีเลยมื้อนี้ พี่จ้า
ใส่อีกเอานี่น้องนึงเอานี่
เอ้า <laughs> มือกล่องกับมือเก็บสิว่า balance กันละเด้บัดนี้
พี่กัน มาพี่ จุ่มนี่ เอาใบไม้ลงนี่
งามเลยจ้างามๆเลย เป็นหมู่อยู่จ้า ยังอีกจ้า
อ๋อฟ้าก็กำลังมืดเข้ามาไกลละ
เดี๋ยวเด้อ
ทำเวลาน้องนึงทำเวลา
อย่าฝ่าวเด้อ
เป็นดอกหนึ่งเก็บเลย
นี่จ้า ไปจูมเพิ่นจ้าเพิ่นนี่
หนึ่งพี่น้องก็
พี่น้องก็ขี่รถอยู่เนาะจ้า
เป็นหยังเนาะ
จ้า เอ้าขากัน
มันไปมันมันไม้ไปไม้มันคือเก่าครับ
จ้า เอ้า
ไปทางนึง
เหลือหลายอยู่ไอ้วิน เอ้า
อย่างอีกบ่นี่เด้ครับ
ยังอีกจ้าใส่
จูมเพิ่นนั่นน่ะ
โอ้ย น้องหนึ่งบ่เห็นเนาะจ้า
ไปเอาทางพุ่นอีกพุ่น
จ้า อีกจ้า นี่จ้า เอาอีกจ้าเอาอีก
แล้วเนาะหนึ่งคันบ่เคลียร์ก็เหลือเนาะ
จ้านี่เดวิน
เอากำลังสิไว้ไป
บ่เคลียร์ก็เหลือให้เก็บอีกจ้า
ผู้มาน้ำกลนก็ได้เก็บคือกัน
จ้า
จำกระดุมครับ อากาศอบอ้าวแห้งเฮ็ดเลยใหญ่ไว้เนาะหนึ่ง
จ้า แล้วจ้าฟ้าก็ครึ้มมาแล้วจ้า
นี่น้องหนึ่ง
ไป
สุยว่างั้น
ฟ้าก็เริ่มครึ้มแล้วน้องนึงเริ่มมาเห็นเห็ดป่ะ โอ้ยวิน
เรียงแถวว่ามันเฮ็ดละโงกคือกันบ้าน นักเรียนเข้าแถว นี่เป็นสายปวกเลยครับผ้าไปนี่ ผ้าสปอไปนะครับ
อีกจ้าย่างอีกจ้า โอ้ยตัวนี้ได้แต่ขาเพิ่นเนาะโอ้ยได้แต่ดอกเพิ่น
นี่ขาตัดเอา
ได้อยู่เนาะ อีก
นี่ไหนเป็นน้ำนึง
ตากันเด้อ
เก็บเลยกล่อง
กล้องเขาบ่ได้ค่าเกลือไหม เอ้ามีดกับค่าเกลือคือกันจ้ะ
ถึงพี่อีก
เก็บรัวๆอีกแล้วจ้า จ้า
เป็นลาบ่ต้องเอาเด้อ
เอาดอก จ้า อีกจ้า
ลมฝนมาแล้วเด้อน้องหนึ่งบ่
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฟ้าวอยู่ไอ้วิน
มาพอกันช่วงฝนเด้อบาน ฮอดมื้ออื่นนี่เฒ่าบ่น้องหนึ่ง
เท่าแล้วไอ้วินมืออื่น
อันนี้
โอ้ยฝนมาก็บ่เป็นหยังดอกไอ้วินมีเสือกันฝนอยู่ ไอ้สิได้พาพี่น้องเบิ่งตาได้บาทนี้
เริ่มตาใหม่บ่
จ้า
พี่อีกน้องหนึ่ง
จ้า
เป็นแปลนเลย
ยังหลายอยู่เนาะ ยังดอกสวยอยู่จ้า นี่ อีกจ้า ยังอีกไอ้วินยังอีก
ทางใดล่ะ
ให้พี่ละ
พี่บอ หน้าเล่ครับหน้าเล่
งามจ้า ยังอีกได้วิน
ใจอีก
ทั้งพี่จ้าพ่อใหญ่ไม่ใหญ่ อ้าวเก็บรัวๆอีกคือเก่าจ้ามื้อนี้
เห็นอีกบ่
เห็นอีกอยู่จ้า
เป็นแถวเป็นแนวไปพุ่นอีกแล้วครับบ้าน
จ้า
เห็นน้องนึงเร็วๆ
เดี๋ยวน้องนึงเอาใส่กระตาอยู่เนาะ
โอ้ย
ข้าใหม่บ่บาด น้องนึงเก็บแล้วเด้อ นี่
หอมโพนเลยบาน
นี่จ้า อันนี้จูมเพิ่นจ้า
เบิ่งไกลๆครับ เครื่องหนึ่งหนึ่งหนึ่งวะ ลักษณะการเกิดเอาตาเดียวนี่แล้วน้องหนึ่งเนาะ
จ้า
ฝนสิมาแล้วครับ
<laughs>
ใส่กระตาเดียวครับบ่แม่นว่าเอาตาเดียว
ก็อยากได้หลายตาอยู่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าฝนก็สิมาแล้วเนาะจ้ะ เฮ็ดก็เริ่มไหวแล้วจ้ะ
เอามีอีกบ่ยาน
นี่เด้วิน
กำลังจะดึงมุมกว้าง
อยากได้หลายตาอยู่จ้า จ้าเอาอีกจ้ะ นี่จ้าเอาอีกจ้าเอาอีก จ้า
ตาที่สองก็จะลวดพนบาน
จ้าบ่เป็นหยังไอ้พี่บ่เป็นหยังมีหลายๆโลดน้องนึงบ่ย่าน ฝนก็สิมาแล้ว
มัน
โอ้ค่ะ
เก็บเลยน้องหนึ่ง
เดี๋ยวเอาแต่ตัวใดเอาใดเนาะ
เงี้ย
ดูงามๆเพิ่นจ้ะ นี่ งามเพิ่นก็ยังงามอยู่
จะตูมหนึ่ง
สี่จูมสามเคิงไอ้วินเพราะว่าอีกดอกนึงมีเคิงหนึ่ง โอ้ยตัวนี้ขาวอ้วนๆเลย
ตัวนี้น้องหนึ่งเพิ่น
โอ้
ตัวนั้นหมูเนาะ
แม่น อ๋อเดี๋ยวหมู่นี่ก็สิได้พาพี่น้องเมื่อแล้วเนาะจ้ะ
พี่น้องหนึ่ง
ใช่ไอ้วิน น้องนึงบ่เห็นเลย
มาหอดรถเรียบร้อย
น้องนึงก็เก็บเห็ดออกแล้วเนาะจ้ะ
มาเบิ่งเห็ดของเฮากัน
นี่ละจ้า
ตาแหลก
เห็ดกอกับเห็ดลังแหล่จ้ะ ตัวนี้สิมีแต่เห็ดหน้าแหล่เนาะจ้ะ
ตาที่สอง นะครับถือว่าสุดยอดอยู่นะมื้อนี้เนาะ
จ้า
เห็ดก็หลายแต่ดอกงามๆอยู่ครับคัดชั้นเอาแต่ดอกแข็งๆเห็ดกอก็
มีแต่จูบเลยเนาะจ้ะเห็ดกอ
หลายเติบอยู่ได้มื้อนี้เกือบโลอยู่จากเนาะ
จ้า
นาแลนี่ก็สิหลายโลอยู่แล้วกันรวม
จ้า เอาเนาะจ้ะสำหรับพิกัดมื้อนี้หนึ่งกับพาพี่น้องเขามาทางหนองจองเนาะจ้ะแล้วก็โค้งมาทางโนนทองคือเก่าเนาะจ้ะเนาะก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะพี่น้องได้ตากลัวๆอยู่เนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักอย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้ะถูกใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับไอ้วินด้วยจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องหนึ่งกับไอ้วินสิได้เฮ็ดหยังแหน่แต่ละมื้อเพราะว่าสิได้บอกพิกัดพี่น้องขึ้นไปหาได้เนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้ะขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า พบกันคลิปหน้าเด้อจ้า
ครับสำหรับคลิปการเก็บเห็ดในวันที่วันพฤหัสบดีที่ 28 กรกฎาคม 2565 นี้ครับ ก็ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจนะครับ หมานอยู่ครับตากลัวอยู่นะครับเนาะก่อนจากกันนะครับก็ขออำนวยไว้ใช้ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านจงประสบแต่โชคดีโชคหมานครับ อย่ามีโรคภัยมากำกายร่ำรวยเงินทองทุกท่านนะครับเนาะสุขทั้งด้านร่างกายและก็จิตใจครับ สำหรับคลิปมื้อนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพบกันคลิปใหม่มื้อใหม่ครับ ไปน้องหนึ่งบาน กลับบ้านกันครับ ฝนก็มืดมาแล้ว